Imperial Washer ปั๊มอัดฉีด QL 2100 Original 140 บาร์ เป็นผู้บุกเบิกปั๊มอัดฉีดล้างแอร์ที่มีปืนสั้นในวงการและเคียงข้างช่างแอร์มาร่วม 20 ปี มีอยู่ 2 รุ่น เหมาะสำหรับใช้ล้างแอร์ พื้น ผนัง รถยนต์ หรือล้างทำความสะอาดอเนกประสงค์ วิธีใช้ ต่อข้อต่อน้ำเข้าทางขวา ข้อต่อทางซ้ายสำหรับสายอัดฉีด หลังจากต่อเสร็จเรียบร้อย แล้วต่อปืนเข้าด้วยกัน กระบอกแชมพูสามารถใส่แทนหัวปืนเพื่อใส่โฟมล้างรถหรือล้างพื้น จากนั้นเปิดน้ำและกดสวิตช์เปิดเครื่องประมาณ 5-10 วินาที เพื่อให้น้ำเข้าสู่ระบบ หลังจากนั้นกำไกปืนค้างไว้เพื่อให้ปั๊มได้อัดฉีดน้ำได้เต็มที่ หัวปืนสามารถปรับการกระจายของน้ำตามความต้องการได้